พินิจรัตนโกสินทร์ตอน วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร หรือวัดสระปทุม พระอารามหลวงตั้งอยู่ท่ามกลางตึกล้อมรอบในกรุงเทพมหานคร รัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2400 วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จากฝั่งลาวถึง 3 องค์ คือพระสาย เป็นพระประธานประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ มีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวการเสด็จประพาสสวนสระปทุมของรัชกาลที่ 4 และภาพชีวิตในอดีตของชาวบ้านที่มาทำบุญในเทศกาลออกพรรษาและลอยกระทง ส่วนพระเสริมและพระแสนประดิษฐานอยู่ด้วยกันในพระวิหาร มีจิตรกรรมฝาผนังที่ได้รับอิทธิพลฝรั่งในสมัยรัชกาลที่ 4